สวัสดีครับ รถมือสองอำเภอกันทรลักษ์ครับ เวฟร้อยยี่สิบห้า ตอนนี้เป็นตัว แอล อี ดี แล้วนะครับ จดทะเบียนปี สองพันสิบเก้า ครับ แอล อี ดี สองพันสิบเก้า สีขาวสวยๆเลย เครื่องแห้งๆ นิ่มๆ เดิมๆครับ คันนี้ฟรีดาวน์เลยนะครับ รถฟรีดาวน์ไม่ต้องมีคนค้ำประกันบัตรใบเดียวออกรถเลย แหม ผ่อนแค่เดือนละ หนึ่งพันหกร้อย กว่าบาทเอง น่าใช้เลย ร้อยยี่สิบห้า วิ่งดีครับ นิ่ง ประหยัดน้ำมันด้วยโฉมนี้ ภายในครับ บล็อกเก็บของใหญ่มาก อันนี้ขูดเลขไว้เรียบร้อยแล้ว รอเจ้าของใหม่ครับ ไมล์อยู่ที่ สองหมื่นเก้า สองสามเจ็ด เอ้ ปีสิบเก้า เดี๋ยวลองสตาร์ทให้ดูอีกที นี่ นิ่มๆเลยครับ ใครที่หาเวฟร้อยยี่สิบห้า ตัวใหม่นะ เป็นตัว แอล อี ดี จดทะเบียนปี สองพันสิบเก้า ฟรีดาวน์ ผ่อนพันหกร้อยกว่าบาทครับ บัตรใบเดียวรับรถเลยอายุ ยี่สิบ ไม่เกิน หกสิบห้า ครับ ตรวจเครดิตนะครับ เครดิตดีอนุมัติไวมาก หาไปใช้งาน จัดได้เลยนะครับ โทรติดต่อได้ครับ ศูนย์ แปด สี่ หก ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด หนึ่ง สาม แวะมาดูรถทดลองขับก่อนได้ในตัวอำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ